สวัสดีครับเทรนเนอร์อ้นครับ ประทีป วันมูดาครับเป็นวิทยากรที่กล้าสร้างความแตกต่างบนพื้นฐานงานสำเร็จ คิดสนุกมีสาระทำงานเป็นทีมบริการด้วยหัวใจครับ ผมและทีมงานนะครับมีการบริการแบบสุภาพเป็นกันเอง เป็นนักกิจกรรมที่พัฒนาความสำเร็จด้วยความคิดเชิงบวก มีประสบการณ์ไม่น้อยกว่า 15 ปีครับในการบรรยายเชิงกิจกรรม โดยมีทักษะเด่น สามารถสร้างพลังปลุกพลังให้ผู้สัมมนาเนี่ยได้มีส่วนร่วม และมีกระบวนการไปด้วยกันอย่างมีสีสัน เราออกแบบกิจกรรมครับเพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ใช้ทักษะในการแก้ไขปัญหา การดำเนินกิจกรรมแบบนุ่มลึก ใช้ความคิดเชิงบวก ผนวกกับความคิดทางด้านฐานคิด ฐานกาย ฐานใจ ของผู้เข้าร่วมสัมมนาให้สามารถนำเอาไปใช้จริง กระบวนการของเรานะครับ เราสามารถนำกิจกรรมเนี่ยเริ่มต้นจากการเปิดใจเรียนรู้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง ชี้ให้เห็นความสำคัญความรับผิดชอบของตัวเอง และยอมรับของคุณค่าของงานต่างๆ ที่บริษัทได้มอบให้ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และกระบวนการที่เป็นระบบเอาไปใช้ในการปฏิบัติงานของท่านเองครับ